ที่พุทธมณฑล 750 ปี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย นายอุดม จันตวงศ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ครั้งที่ 1/2568 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาได้รับบริการทางการเกษตร ด้านของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายได้ร่วมออกบูธ เปิดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านการเกษตร รับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร พร้อมแจกเอกสารสร้างการรับรู้เรื่องแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 กองทุนการออมแห่งชาติ รวมถึงประชาสัมพันธ์ บทบาทหน้าที่ของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เข้าใจอย่างถูกต้อง
พี่น้องเกษตรกรจังหวัดเชียงรายทุกท่านครับ วันนี้สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย เราได้มาร่วมในกิจกรรมของคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยสภาเกษตรเรามาร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบูรณาการในการทำงานในเรื่องของภาคเกษตรกรทั้งหมด โดยหลักแล้วสภาเกษตรกรเป็นองค์กรที่อยู่ระหว่างส่วนราชการกับภาคเกษตรกร วันนี้เราได้มาบูรณาการในเรื่องของการประสานงาน รับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆ ของเกษตรกรที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน และรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรในพื้นที่ เราจะประสานเชื่อมกับภาคราชการและเกษตรกร โดยเฉพาะเราจะนำหลักวิธีการกำหนดการต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำแผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดมาเชื่อมต่อส่วนราชการและเกษตรกร เพื่อที่จะขับเคลื่อนทิศทางการทำงาน ทิศทางการขับเคลื่อนของเกษตรกรให้มันอยู่ในระบบที่ถูกต้องที่เหมาะสม ในยุคปัจจุบันที่เกษตรกรกำลังจะประสบปัญหาในเรื่องของการผลิต ซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่สูง เพื่อที่จะนำไปสู่ถึงการตลาดที่เหมาะสมที่สมดุล เพื่อให้เกษตรกรได้มี อาชีพที่มั่นคง ยั่งยืนในเรื่องของการประกอบอาชีพต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ